มนุษย์เรานะครับแล้วก็สัตว์นะฮะลงได้เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือบาดเจ็บแล้วนะครับ มันทรมานทั้งสิ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นชีวิตแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะเคยช่วงที่เราป่วยไข้ไม่สบายหรือบาดเจ็บนะครับในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนาะมันช่วงนั้นมันก็ทรมานเนาะอยากให้หายจะทำยังไงก็ได้ให้หายนะครับก็อยากจะ แบบไม่สนใจเรื่องของจะเงินทองหรือว่าอะไรก็ตามนะครับบางทีอยากให้มันหายไวๆนะครับเนี่ยครับฉะนั้น ในช่วงที่ผ่านมานะฮะใครที่เห็นต้นคลิปนะครับก็ผมก็ช่วยแมวมาตัวนึงนะครับแล้วก็เคยเล่าให้ฟังนะฮะชื่อเจ้าปลอกคอนะครับช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็แข็งแรงขึ้นนะครับเริ่มอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับเลยมาอัปเดตให้ฟังนะครับ โอเคนะครับจริงๆมนุษย์เราเนาะโลกเราสังคมเราเนี่ยมันอยู่ได้ด้วยความเมตตานะฮะถ้าเรา มัวแต่แข่งแย่งชิงดีนะครับแล้วก็มัวแต่เรียกว่าเอาเปรียบกันและกันอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไม่ได้เมตตากันและกันเนี่ยมันอยู่กันไม่ได้เนาะมันไม่มาถึงวันนี้ได้นะครับทั้งสังคมหรือว่าทั้งประเทศแล้วก็โลกของเรานะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็เมตตาครับมันถึงมีวันนี้แล้วก็เรายืนอยู่ในจุดนี้ได้นะครับอย่างไรเสียก็ขอให้มีอะไรก็เมตตาช่วยเหลือกันเนาะไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะครับโอเคครับวันนี้นะครับเริ่มที่ สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะฮะวันนี้ตรงกับวันอังคารนะครับที่ 31 นะครับพฤษภาแล้วนะครับวันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีนะครับแล้วก็เลขมงคลนะครับวันนี้มีดังนี้ครับเลขสามนะครับเลขสี่นะฮะเลขศูนย์นะครับแล้วก็เลขหนึ่งครับวันนี้เลี่ยงเลขสองนะครับสีที่ถูกโฉลกครับอัปเดตนะครับสีแรกนะครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีนะครับเรียงอันดับหนึ่งนะฮะคือสีม่วงเลยนะครับสีต่อมาสีที่สองครับคือสีส้มครับสีต่อมาที่สามคือสีแดงนะครับแล้วก็สีสุดท้ายครับวันนี้ที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีนะครับคือสีเขียวนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงคือสีน้ำตาลนะครับเหลืองใช้ได้นะอ่าเพราะฉะนั้นใครเอ๊ะวันอังคารเหลืองต้องห้าม ต้องดูดาวด้วยนะครับเราไม่ใช่แค่ดูทักษะเนี่ยนะครับฉะนั้นสีน้ำตาลเลี่ยงแค่สีเดียวนะฮะแล้วก็เรื่องของ คลิปนี้นะครับเดือนมิถุนาจะเข้าเดือนมิถุนายนนะครับก็เนี่ยครับ มีสามราศีเดือนมิถุนาครับให้ระวังอุบัติเหตุนะครับแล้วก็อะไรเรื่องของเรื่องร้อนใจนะครับแล้วการการเงินหมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะเอาเรื่องอยู่นะฮะสามราศีนี้แต่นี่ข้อดีครับคือ สามารถแก้ปัญหาได้ครับดาวมันทำให้เราแก้ปัญหาได้ลองเข้าไปฟังดูนะครับก็เนี่ยฮะระวังอุบัติเหตุแล้วก็อะไรพวกนี้ด้วยนะครับสามราศีอะไรบ้างนะครับแล้วก็วิธีแก้อะไรอยู่บางส่วนด้วยเราจะได้รู้แล้วก็ป้องกันตัวเองไว้นะครับ แล้วก็นะครับ วันนี้ครับใครที่ตั้งใจทำอะไรนะครับวันนี้มันไม่มีฤกษ์มงคลนะครับฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่งแล้วกันนะครับโอเค วันก่อนนะฮะนั่งขับรถอยู่นะครับแล้วก็ฟัง ไม่เคยเปิดวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม มานานแล้วก็ลองเปิดดูเออมันก็มี มีเพลงเพราะเยอะเนาะสมัยก่อนไม่รู้ใครที่ชอบนะครับฟังวิทยุหรือเปล่านะครับมันจะมีคลื่นของตัวเองนะฮะคลื่นที่เราชอบฟังบ่อยๆนะครับสมัยก่อนจำได้เลยสมัยที่เรียนนี่ก็จะฟังรุ่นแรก รุ่นนั้นนะฮะ Hot Wave แน่ Hot Wave นะฮะ Green Wave อะไรเงี้ยนะครับ เลยอยากรู้ว่าแต่ละคนมีช่องอะไรนะครับแนะนำหรือเปล่านะฮะเพราะว่าช่วงนี้พอนั่งรถแบบบางทีก็เบื่อเปิดเพลงนะฮะก็อยากจะฟังคนคุยบ้างแต่ว่าไม่ได้ตาม เอฟ เอ็ม คลื่นวิทยุมานานแล้วนะฮะ ใครที่มีคลื่นช่องไหนนะครับเลขอะไรบอกบ้างนะผมจะเข้าไปฟังนะฮะขับรถจะได้เออลองจูนดูสินะฮะแบบแนวไหนก็ได้นะครับไม่ต้องไปว่าต้องแบบเพลงเพราะเพลงโบราณผมฟังได้ทุกเพลงทุกแนวแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆนานาก็ฟังได้หมดนะครับบางคนเอ่อชอบอะไรแนวไหนนะครับแนะนำคลื่นวิทยุให้ฟังบ้างนะครับส่วนนะใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็แนะนำได้นะเออเพราะว่าบางทีคนในจังหวัดนะครับของเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะเพราะว่าทางช่องเรานี่มีครบเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยนะครับผมเคย list เรียงมานะฮะครบเลยนะครับไม่มีจังหวัดไหนที่ไม่ได้ฟังนะฮะทางช่องของเราเลยนะครับฉะนั้นใครที่มีคลื่นนะฮะที่ชอบเป็นพิเศษนะครับแนวไหนนะครับก็แนะนำบอกบ้างได้นะครับแต่ยุคปัจจุบันนี่ เยอะเนาะผมว่าคลื่นวิทยุนะครับแต่ว่าผมว่ามันเหมือนกับ ไม่ไม่ฮอตเหมือนสมัยก่อนเนาะหรือว่าเราไม่ได้ตามก็ไม่รู้นะฮะแต่ก็ผมว่าน่าสนใจนะเดี๋ยววันหลังจะเข้าไปฟังครับแนะนำกันบ้างนะฮะอยากรู้ว่าเพื่อนๆมีนะครับคลื่นวิทยุนะฮะยังตามกันอยู่หรือเปล่านะครับผมไม่ได้ตามมานานแล้วแต่ฟังแล้วรู้สึกแบบย้อนยุคย้อนบรรยากาศสมัยก่อนดีนะครับสมัยก่อนมันมีวิทยุให้ฟังนะครับแต่ว่ายุคปัจจุบันมีพวก YouTube มีอะไรพวกนี้นะฮะช่องต่างๆมันเลยกลายเป็นว่าวิทยุก็ drop ๆลงไปบ้างเนาะโอเคนะครับเดี๋ยว เล่าไปดูดวงนะครับสิบสองราศีกันก่อนนะครับชาวราศีกรกฎสิงห์กันครับเริ่มที่กรกฎนะครับวันนี้ต้องระวังเซอร์ไพรส์นะครับมันมีอะไรที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับวันนี้ดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์ฮะโคจรอยู่ภพวินาศนะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือนภพกัมมะนะครับมีทั้งดาวพุธนะครับดาวราหูดาวศุกร์แล้วก็ดาวมฤตยูนะครับสี่ดวงนี้มันสร้างความปั่นป่วนนะครับให้กับตัวเราแล้วก็เรื่องของการงานนะครับแสดงว่ามันมีเหตุให้เรื่องนะครับเกิดเหตุ ปัญหานะครับที่เราไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นนะครับในภารกิจที่เราต้องทำวันนี้นะอย่าประมาทนะครับข้อที่สองครับมีความขลุกขลักนะครับมันอาจจะมีคนที่ขัดแข้งขัดขาขัดคอนะครับหรือทำให้งานมันล่าช้านะครับฉะนั้นวันนี้อย่าประมาทเรื่องของการงานนิดนึงเพราะว่ามันมีเหตุปัจจัยให้เราต้องวุ่นๆพอสมควรนะครับข้อที่สามนะครับในช่วงวันนี้ ดาวเก่าของการเจรจาติดต่อต่อรองเขาเรียกว่าต้องใช้ใช้การทูตนะครับแทนการรบนี่เพราะฉะนั้นการทูตแปลว่าอะไรดาวพุธมันคือนะฮะดาวพุธกับราหูนะครับมันหมายถึงเรื่องของการพูดแบบมีเล่ห์เหลี่ยมนิดนึงนะฮะคือกุศโลบายก็ได้หรือว่าวาทศิลป์ก็ได้นะครับคุณจะใช้วาทศิลป์ในการพูดคุยอย่าใช้อารมณ์นะวันนี้ถ้าคุณคุยอะไรถ้าเจอคนที่แบบกวนประสาทหรือว่าเจอคนที่ไม่ให้ความร่วมมือคุณพยายามกดอารมณ์ดีๆครับแล้วพูดด้วย วาทศิลป์ทั่วไปนะครับเนี่ยชนะนะมันจะทำให้ได้เรียกว่าได้สิ่งที่เราต้องการนะครับแล้วก็ประการต่อมานะครับ ในช่วงนี้มุมดาวนะครับที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการเงินนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับส่วนตัวนะครับบางทีเป็นหนี้สินต่างๆนานาครับดาวที่โคจรนะครับอยู่ในภพลาภะเพียงแต่ว่าช่วงนี้นะครับมันเป็นลาภะคือดาวการเงินนะฮะอยู่ในช่วงโชคลาภแต่ว่ามันมี ดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรายจ่ายครอบครัวรายจ่ายส่วนตัวหรือหนี้สินเนี่ยนะฮะแล้วก็เรื่องของรายจ่ายบุบปับฉับพลันเกิดขึ้นแสดงว่าช่วง สองสาม วันนี้ ดาวที่เกี่ยวข้องกับรายจ่ายไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับคุณอย่าอย่าประมาทนะครับบางทีมันมีเหตุปัจจัยให้ต้องใช้จ่ายนะครับแบบที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นเงินมาปุ๊บออกปั๊บเลยสังเกตไหมว่าเอ่อบางทีนะฮะเงินทองผีหลอก คือมาแล้วก็ไปแบบโหเร็วมากนะครับฉะนั้นช่วงวันนี้นะครับระมัดระวังเรื่องรายจ่ายที่ปุบปับฉับพลันเป็นพิเศษนั่นเองนะครับแล้วก็ประการต่อมานะครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักนะฮะทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดช่วงนี้จะบอกว่าเก็บตัวนิดนึงแล้วกันนะฮะคนที่แบบโสดแล้วคุณคุยกับใครอยู่นะครับพยายามอย่าอย่าเพิ่งเปิดตัวนะครับหรือว่าพยายามคุยกันส่วนตัวไว้นะฮะบางทีมันมีเหตุให้หนึ่งคนแย่งได้หรือสองนะครับคนอาจจะมาจับจ้องจับตาดูพิเศษแล้วก็สามช่วงนี้อาจจะมีคนแบบหมั่นไส้ฉาริษยาคนรอบตัวเรานะครับฉะนั้นช่วงนี้คุณคุยแบบทั่วๆไปหรือคุยแบบส่วนตัวนิดนึงแล้วกันเนาะถ้าคนที่คุณแบบแบบโสดแล้วมีคนคุยด้วยเนาะส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงวันนี้ระวังหนึ่งแฟนป่วยไข้ไม่สบายข้อสองแฟนช่วงนี้ยุ่งๆค่อนข้างเครียดนะครับกับเรื่องของงานการงานของเขานะครับฉะนั้นช่วงนี้เราจะสังเกตได้ว่า แฟนเราเนาะมีอารมณ์หรือว่าคำพูดวาจาไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าหูนะครับหรือการกระทำอะไรที่แบบดูไม่ค่อยปกตินะครับอย่าไปถือสาความครับช่วงนี้เขาเครียดนะครับให้รู้ไว้แล้วคุณก็ดูแลเอาใจใส่เขานิดนึงนะครับในช่วงที่เขากำลังแย่ๆนะฮะแล้วก็ช่วงนี้นะครับเรื่องของสุขภาพร่างกายครับที่ต้องระมัดระวังพิเศษครับเรื่องแรกครับคือหนึ่งกรดไหลย้อนครับข้อที่สองครับมีเรื่องของท้องผูกท้องเสียนะฮะแล้วข้อที่สามช่วงนี้คันตามเนื้อตัวส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวช่วงนี้ร่างกายมีที่เรียกว่าร่างกายอักเสบนะครับอาจจะอักเสบตามเนื้อตัวตามจุดต่างๆต้องระมัดระวังเรื่องของการกินนะฮะพยายามอย่าทานของหวานเยอะข้อสองนะครับช่วงนี้มีปัญหาเรื่องของเวียนหัวความดันขึ้นนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับโอเคต่อมาครับชาวราศีสิงห์นะครับเอ่อราศีสิงห์ครับกิจกรรม หน้าที่การงานสิ่งใดที่ทำนะครับจะว่าไปวันนี้เป็นวันที่มีโอกาสที่จะได้ได้ข่าวดีเออต้องบอกอย่างนี้นะครับหนึ่งนะครับมีข่าวดีที่เราคอยข้อสองนะครับงานเร่งงานด่วนก็สามารถจบลงได้ด้วยดีข้อสามนะครับช่วงนี้มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือค้าขายนะครับมันมีมุมดาวเกี่ยวข้องกับการเงินนะครับคือดาวพุธนะครับแล้วโคจรช่วงนี้โคจรอยู่ในเรียกว่าเรือนภพสุภะนะครับมันหมายถึงนะครับมันเรียกเป็นพินทุบาทนะครับเจอดาวราหูด้วยการเงินมีรอยรั่วนะครับหมายถึงว่าสมมติว่าคุณมีเงินนะครับค่าโอ้โหอะไรก็ไม่รู้มันทยอยเข้ามาแบบโอ้โหน่ากลัวมากนะครับบางที ค่าอะไรก็ไม่รู้มันมาทุกอย่างนะครับมาทุกทางเลยดังนั้นช่วงนี้วางแผนการเงินดีๆเพราะว่ามันมีอะไรที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นแล้วกันนะครับการเงินอันตรายอันตรายพอสมควรเลย แล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของการงานอีกอย่างนะครับระยะนี้ใครที่ค้าขายนะครับค้าขายสไตล์การค้าขายนะครับในช่วงวันนี้คือสไตล์แบบอารมณ์อร่วยนะครับช่วงวันนี้นะอย่าอย่าแข็งขันเกินครับอารมณ์อร่วยนะครับอะไรยอมได้ก็ยอมไปนะครับลดแลกแจกแถมได้ก็ลดแลกแจกแถมไปอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของอ่าท่านที่จะบอกว่า ความรักนะฮะในช่วงนี้มุมดาวความรักครับคนที่โสดนะครับระยะนี้ที่ต้องระมัดระวังคือมีคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาข้อสองครับคนที่โสดช่วงนี้อารมณ์มันเหงานะครับอยู่ดีก็เหงาเบื่อเซ็งนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระวังการไปคุยกับใครกับใครนะครับแล้วจะทำให้เราเดือดร้อนหรือว่าบางทีไปให้ความหวังใครด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้การคุยคุณต้องแบบอย่าลงลึกนะครับหรือว่าอย่าสนิทไวเกินนะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะครับช่วงนี้หนึ่งครับแฟนช่วยเหลือเราได้เป็นอย่างดีข้อสอง ช่วงนี้นะใครบอกว่า ใครตั้งใจนะครับตั้งใจจะคุยเรื่องสำคัญสำคัญกับแฟนครับสามารถทำได้หรือคุยได้นะครับข้อสามนะครับในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือและแก้ปัญหากันและกันดวงมันเสริมกันและกันเพราะฉะนั้นก็สามารถช่วยเหลือกันและกันได้เป็นอย่างดีครับแล้วก็สุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้ที่ต้องระมัดระวังคือหนึ่งต่อมทอนซิลอักเสบนะครับข้อสองนะครับมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของกรดไหลย้อนข้อสามครับท้องผูกท้องเสียหลักๆคืออาหารการกินทำให้ป่วยได้นะครับแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวครับความดันครับแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องครับแล้วก็เรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือว่ามีเหตุปัจจัยให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ครับใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ระวังเขาป่วยไข้ไม่สบายด้วยนะครับโอเคครับต่อมาชาวราศีกันนะครับวันนี้นะฮะเรื่องของกิจกรรมหน้าที่การงานครับสิ่งใดที่ทำมีแนวโน้มนะครับ วุ่นวายแหมต้องบอกว่าวันนี้ค่อนข้างวุ่นวายนะครับดาวพระจันทร์นะครับเจ้าเรือนภพลาภะโคจรอยู่ในภพกรรมะคืองานนะครับเหมือนว่าจันทร์มันจะช่วยเหลือนะครับแต่ผมยังมองดาวดวงอื่นนะผมเราไม่ได้มอง การดูดวงนะครับไม่ได้มองแค่ดาวดวงเดียวนะครับมันมีต้องหลายดวงเราก็ต้องเอามาชั่งน้ำหนักกันด้วยแล้วก็สุดท้ายค่อยมาสรุปนะครับผมจะเห็นว่าวันนี้เป็นวันที่ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นอาจจะเจอแรงกดดันนะครับของ ผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชารุ่นพี่หรือผู้ร่วมงานนะครับหรือว่าอาจจะเป็นตัวเลขนะฮะกดดันเรา ทำยอดอะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นช่วงนี้ใครทำงานจะเจอแรงกดดันของตัวนโยบายนะครับกดดันแรงขึ้นแล้วก็ผู้ใหญ่กดดันเราแรงขึ้นด้วยนะครับพยายามมีสมาธิกับการงานนิดนึงแล้วก็อะไรที่เราทำได้ก็ทำแต่ก็ช่วงนี้ที่ต้องระมัดระวังพิเศษนะดวงหลุดหลงลืมใครทำงานเกี่ยวเรื่องตัวเลขความจำนะครับ การทำงานนอกสถานที่นะครับมันมีดวงแบบหลุดหลงลืมง่ายๆฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการหลุดหลงลืมเป็นพิเศษด้วยนะครับและประการต่อมานะครับเรื่องของเอ่อการเงินนะครับมีข่าวดีเรื่องการเงินอ่าโอเคเลยนะใครที่แบบอยู่ในราศีกันนะครับมุมดาวการเงินมีดวงประสบความสำเร็จจะบอกว่า มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินฟลุกๆนะครับใครที่ค้าขายมันเด่นอย่างเลยผมว่ามีลูกค้าเก่าๆกลับมามีเรื่องของลูกค้าใหม่ๆก็เข้ามาด้วยแล้วก็คนช่วยเหลือและมีออเดอร์ที่แบบพอใจนะครับแล้วก็มีจะบอกว่า ดวงที่เกี่ยวข้องกับคนที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อนนะครับท่านจะเมตตาหรือว่าจะมาช่วยเหลือเรานะครับฉะนั้นถ้าใครค้าขายผมยังมองว่าสัญญาณชีพดีนะครับเพียงแต่ว่าระวังหลุดหลงลืมแค่นั้นเองนะครับความรักนะครับคนโสดอันนี้ที่ที่ต้องระวังคือช่วงนี้มันจะมีคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับหรือว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันสมมุติคุณแบบ มีคนคุยด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องมีเหตุปัจจัยให้แบบจะบอกว่าไงล่ะบอกว่า เขาอาจจะยุ่งเรื่องงานเราก็อาจจะยุ่งเรื่องงานต่างคนต่างเวลาไม่ค่อยตรงกันนะครับมันก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันมันเหลื่อมๆกันนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ ความรักมันยังเร่งสปีดไม่ได้แต่ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับหรือมีคนที่รักหรือชอบหรือผูกพันวันนี้ดี คุณสามารถคุยกับเขาปรึกษาเขามีอะไรก็เรียกว่าขอให้เขาช่วยก็ได้นะครับหรือขอให้เขาหรือว่าให้อวยพรหน่อยวันนี้ให้ขอให้เราโชคดีอะไรก็ว่ากันไปนะครับช่วงนี้ดวงเราและเขาเสริมกันและกันเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถเสริมเราได้เต็มที่ด้วยนะครับความรักคนที่มีคนที่มีคู่หรือมีคนที่มีแฟน หรือมีคนที่รักอยู่แล้วเนี่ยดีแต่คนที่โสดระวังนะครับต่อมานะฮะเรื่องของเอ่อจะบอกว่าสุขภาพร่างกายใครที่ตั้งใจนะครับจะ ทำอะไรช่วงนี้ระวังเจ็บเนื้อเจ็บตัวมีดวงอุบัติเหตุนะครับจำไว้นะฮะคนราศี กันนะครับมีดวงอุบัติเหตุเจ็บเนื้อเจ็บตัวเข้าของเสียสูญหายเสียหายหลุดหลงลืมแล้วเราก็ต้องไปใช้หนี้แทนนะครับฉะนั้นช่วงนี้ความจำระวังข้าวของบางอย่างพังนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายที่ต้องระมัดระวังโรคประจำตัวเก่าๆกลับมานะครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวครับช่วงนี้ที่ต้องระมัดระวังคืออาการจุกเสียดแน่นท้องปวดท้องครับเราเรียกว่ามวนท้องนะครับไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนั่นเองนะครับประมาณนี้แหละเนาะโอเคครับมาดูบทสรุปกันบ้างดีกว่านะครับคนราศีกรกฎนะครับ วันนี้เสน่ห์ของราศีกรกฎครับเสื้อผ้าเน้นสีเรียบๆง่ายๆครับเน้นความเรียบง่ายเลยเนาะอะไรก็ได้ที่มันเรียบง่ายหรือว่าจะเป็นสีมงคลก็ได้นะครับรวมไปถึงเรื่องของโงเ่เฮงครับในช่วงวันนี้โงเ่เฮงเด่นนะครับอยู่ที่ใบหน้าครับ ทำหน้าให้แบบสะอาดหรือว่าเกลี้ยงเกลานะครับแล้วก็อีกอย่างครับโงเ่เฮงอย่างคืออยู่ที่ดวงตาครับพยายามทำดวงตาให้แบบดูมีพลังนะครับหรือว่าบางทีอาจจะเป็นดวงตาที่มี เขียนตาเขียนคิ้วอะไรประมาณนี้ครับคือมันต้องเด่นกว่าส่วนอื่นของใบหน้านะครับประมาณนี้เลยแล้วก็กิจกรรมหน้าที่การงานครับวันนี้อย่างที่ต่อครับว่าดาวประจำตัวอยู่ในภพวินาศครับพยายามระมัดระวังอย่า ระวังคนใส่ร้ายใส่ความนะครับหรือว่ามีปัญหาแล้วก็มาจับผิดเรานะครับฉะนั้นวันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมาท่านที่อยู่ในราศีกรกฎนะครับ เงินวันนี้ใช้เยอะต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้เงินเป็นพิเศษด้วยนะครับ น่ากลัวเหมือนกันเนาะผมว่าเงินคนราศีกรกฎนี่เข้าปุ๊บออกปั๊บนะฮะมันเลยกลายเป็นว่าเก็บเงินไม่อยู่แล้วก็หาวิธีที่จะเก็บเงินยังไงก็หาไม่ได้สักทีเนาะก็ประคองประคองมาก่อนแล้วกันนะฮะโอเคครับต่อมาชาวราศีสิงห์ครับวันนี้เสน่ห์ของราศีสิงห์เสื้อผ้าสีเข้มๆเข้าไว้ครับแล้วก็เข้มอีกแล้วเนาะแล้วก็เรื่องของโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับแล้วก็กิ่งกายให้หอมนะครับกิจกรรมหน้าที่การงานนะครับมีโชคฟุกๆนะบางทีการติดต่อการเจรจาการต่อรองแนวโน้มมีโอกาสจะสำเร็จแล้วก็มีงานเร่งงานด่วนเข้ามาวันนี้พยายามเรียงลำดับอะไรควรทำก่อนหลังแล้วก็ปัญหาคืองานบางอย่างที่ไม่เคยมีปัญหามันมีปัญหาเลยนะฮะฉะนั้นช่วงนี้อย่าอย่าประมาทมีสมาธิกับการทำงานหน่อยแล้วก็คนรอบข้างหรือคนที่เราทำงานด้วยก็อาจจะทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดได้ง่ายเพราะฉะนั้นต้องอย่าวางใจคนรอบข้าง แล้วอาจจะมีคนเลื่อนนัดผิดนัดวันนี้ดูงานยุ่งๆพอสมควรคุณมีสมาธิกับการทำงานแล้วอาจจะต้องใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหาด้วยนะครับโอเคครับต่อมาชาวราศีกันนะฮะวันนี้เสน่ห์ราศีกันเสื้อผ้านะครับเน้นทูโทนสองสีครับแล้วก็โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้ดูอยู่ที่ดวงตาครับแล้วก็ผิวหน้าให้ผ่องนะครับหรือคุณอาจจะล้างหน้าสะอาดก็ได้ครับหรือก็ดวงตาให้ดูโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้จะทำตาหมดพลังและใครตาเจ็บตาอักเสบต้องรีบรักษาเนาะ มันทำให้โชคลาภหายนะครับแล้วก็การต่อมาคนราศีกันนะครับกิจกรรมหน้าที่การงานนะครับสิ่งใดที่ทำเนาะมันเป็นจังหวะที่มีความคืบหน้านะครับเอาจริงๆนะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าคนกดดันแรงกดดันวันนี้ค่อนข้างแรงแล้วค่อนข้างสูง แล้วก็อย่าปะทะนะครับวันนี้ถ้ามีอะไรอย่าปะทะนะปะทะแล้วเสียหายนะครับพยายามอารมณ์อร่วยไว้นะครับแล้วก็ช่วงนี้มีคนจับผิดนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ยังมีโอกาสที่เรียกว่าผู้ใหญ่ยังสนับสนุนเพราะว่ามีอะไรผู้ใหญ่จะสนับสนุนเราได้นะครับโอเคนะครับครบถ้วนครับขอบคุณที่ตามนะฮะใครที่ฟังคลิปนี้กลางคืนขอให้หลับสบายหลับฝันดีหลับลึกๆนะครับแล้วก็ใครที่ฟังคลิปนี้ในวันอังคารขอให้เป็นวันที่ทำอะไรสิ่งใดแล้วก็ ที่เราแบบคาดหวังขอให้สำเร็จในสิ่งที่เราต้องการนะครับลาไปก่อนมีความสุขมากๆครับแล้วก็แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ